โอเคนี่ครับนะขอกราบที่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับมาสู่เกม Minecraft ที่แค่วันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft กล่องล้อสนุกกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับผมแล้วก็มากับ
เออ แน่นอนว่า
<laughs> คุณข้าวนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำนั่นเองนะครับวันนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาหมุนวงล้อเบนเทนนั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นเบนเทนเขาเรียกว่า
เจ้าเก่าอ่า เอเ n นฟอร์ดใช่
แบบโตแล้วนะครับผมเวอร์ชันโตแล้วอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในวันนี้เนี่ยผมจะกับคุณข้าวจะสุ่มได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับผมใครมันจะแบบ
อ่า อ่า เป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นกันอย่างนี้
ใครมันจะแบบชนะไปอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็จะไปเริ่มกันก็อย่าลืม่กดไลค์กด
นะ ใช
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปกันเลย
โอเคไปกันเลย
อ่ะโอเคผมเริ่มกันจากราวแรกนะครับซึ่งก็จะมีตัวละครตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี้อาจจะแบบตัดตัวโกงไปนิดนึงมีอยู่
อ่ามีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะ10ตัว8 ตัว
9 ตัว9ตัวใครเริ่มก่อนนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวกดนี้เป็นไงเผื่อใครมาดูครั้งแรก
อ๋อลืมพูดก่อนนะครับเราจะทำการปะทะกันทั้งหมด4รอบนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเสมอกันก็จะไปแบบตัดสินกันที่รอบที่5นะครับผมเอาว่าเดี๋ยวรอบแรก
เออ อ่า ไปเป็น Sudden Death
สุ่มให้ผมก่อนแล้วกันนะผมขอเลือกก่อนนะครับผมดูดิว่าจะได้ตัวอะไรนะไป
โอเค
let's go โอเคตัวนี้หมุน
มาวันนี้เป็นอัลบิโดนะครับ
นี่หมุนหมุนหมุนออกมาเป็นอย่าบอกนะว่า
<chuckles> และ โอ้
โอ้โหเอ็กโคเอ็กโคโอ้โหต่อไปนะตาคุณข้าวนะฮะคุณข้าว
เอ็ก อ่านี่ของสตังค์
let's go
โอเค
โอเคดูคุณข้าวจะได้ตัวอะไรนะเอาแบบรุ่นเดียวกันได้ไหม
มา
ฮิมะก็ซอมาฮาเลยนะ
รุ่นเหรอ เจ็ตเลเปล่าอย่างนี้โอเค
ปึ๊บ โอ้โหเจ็ตเลยโอ้โหแล้วจะเล่นยังไงวะเนี่ย
จะเล่นกันยังไงนะ
แอบยากไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยอ่ะโอเคผมเรียบร้อยก็มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่มารอบนี้นะครับผมนะผมจะกลายเป็นอะไรนะไอโคใช่ไหมต้องแปลงร่างก่อนนะครับผมแปลงเลยกันปึ๊บ
เนี่ย ใช่
นี่โอ้โหเดี๋ยวมันใส่
นี่ ใส่เสื้อด้วยนะเนี่ยใส่เสื้อด้วยโอ้โหไอ้จิ๋วอันนี้เทียบกับ
ใช่ป่ะไอ้ก็ใส่ใช่ป่ะโอเคเอาตาคุณนะคุณข้าวแปลงร่างเลยวะเจเลยเจเลย
skin ธรรมดา ไหนเจ็ตเลขอหาก่อนเจ็ตเลครับ
ปึ๊บนี
มาแล่้
โคตรเท่นะครับผมอ่ะ
วไงล่ะ อ้าวทำไมมันดูผอมๆไงวะเจ็ตเล
คุณอย่าบูลลี่ดิเขาแบบอาจจะแบบอยากจะหุ่นดีหรือเปล่า
โอเคโอเค
อาจจะหุ่นดีนะครับผมว่าคุณพร้อมยังพร้อมยังรอบแรกพร้อมยังพร้อมนะโอเค
พร้อม เดี๋ยวเราตกลงก่อนนี่ใครเอ้ยเดี๋ยวดิจะบอกว่าเป็นอาบิโดไม่ใช่นี่หว่ามันคนละภาคกันนี่เอเลนฟอร์สอ่า
โอเคคุณพร้อมแล้วใช่ไหมถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1ไปเร็วๆกัน
แต่เอาอุ้ยมี เริ่มเลยเหรอมา
มาแล้วมาแล้วเอ้ยโอ้
อือหื ออือหือมีเลเซอร์บินไปแล้ว
โหโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหโกงอ่ะโกงอ่ะคุณโกงอ่ะ
ไหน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 ตามเปล่าตามเปล่าตามทันเปล่า
โกงเกินโกงเกินโกงเกินมาดีมานี่ดิมานี่ดิมานี่
เอาฉีดเลย
เอ้ยโอ้โหเดี๋ยว
เอาร้อนร้อนร้อนงี้ร้อนงี้ร้อน
ร้อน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 ไปไหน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 แล้ว
เอาเลย อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
อ้าวหายเลยเฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อันเจอ
นี่มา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 นี่
เฮ้ยไหนฉีดอีกแล้วโอ้ฉีดโอ้อ้าวง่ายเกินแบบโอ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
อ่ะ ไม่จะตายเพราะไฟไปมันดูทำอะไรไม่ค่อยได้เลยท่านผู้ชมเอ็กโคอ่ะ
เออเอ็กโคเอ็กโคเมื่อกี้นะ
จริงทำอะไรแทบไม่ได้เลยไม่เป็นไรยอมให้ก่อนแล้วกันนะเราแรกนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้าใจเข้าใจ
อ่ะโอเคผมมาต่อกันรอบที่2เลยแล้วกันนะครับผมซึ่งรอบนี้ผมแพ้นะเพราะฉะนั้นผมจะได้สุ่มก่อนนั่นเองนะครับผมไปฮะ
อ่าเหมือนเดิม
ตอนแรกผมแพ้ยอมไปก่อนนะเมื่อกี้คือมันทำอะไรไม่ได้ตัวมันทำอะไรได้นะฮะตอนนี้มาเป็นนี
<chuckles> และ แมงมุมของเรานั่นเอง
่ spider monkey ครับผม นี่เห็นไหมไม่ธรรมดามาดูคุณข้าวจะได้ตัวอะไรนะฮะไปดูซิจะได้เป็น
เป็นโอ้โหโกงทั้งคู
โอ้ตะบอมไฟเออร์ว่่าเว้ยได้อยู่รอบนี้ได้อยู่นะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าดูจะเป็นไง
แบบนี้ก็
อ่ะโอเคเรียบร้อยผมมันอยู่ในเกมแล้วนะฮะมาคุณข้าวอยู่ไหนนี่โอเคผมทำการแปลงก่อนเลยแล้วกันนะแปลงร่างปึ๊บ
อยู่ข้างหลัง อ่า
นี่เลยเมื่อกี้ผมว่าเอาชุดออกดีกว่าวะดู
อื อ
โอเคไหนคุณแปลงร่างสิ
มาไหน รวมไฟเออร์นะ3 2 1 นี
ปึ๊บนี่่โคตรเท่นะครับโอ้ตัวใหญ่กว่านิดนึงด้วยนะโอเคนี่ตัวใหญ่กว่าโอ้
ตัวนี้ ตัว นี่
ก็ไม่นิดนะ
ไม่นิดนะ
ก็ไม่นิดนะเยอะอยู่นะครับผมอ่ะพร้อมยังฮะพร้อมยัง
มีเล็กเยอะ อ่ามาพร้อม
พร้อมนะ โอเคถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มไหม
3 2 1เริ่มเลย
อ่ะยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยขอยิงก่อนเลย
อย่ายิงนี่อย่ายิง ยิง โอ้
อือโดนนะโดนนะ
ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ก่อนไม่รู้นะนี่ขออนุญาตปีนขออนุญาตปีนเลยปีนเลยปีนเลยนี่มาดีมาดีมาดีโดนดิโดนดิ
อ่า เอา ปีนไปไหนอะ เฮ้ย ลงมาพ่นนะพ่นไฟนะ
โอ้ยพ่นไฟพ่นไฟเหรอ
นี่ท่าอะไรอ่ะอ๋อโอ้ยเหนียวเหนียวเหนียวติดตัวเองโอ้ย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 
มาต้องเจอนี่ต้องเจอนี่ เอาติดตัวเองเงี้ยตัวดิ
เอาติด แพ้ภัยแพ้ภัยนี่ไงเอา
มาดิโดนดิโดน
เด้งดึงเด้งดึงเหรอเด้งดึงเหรอ
นี่โอ้โห มาดิมาดิ
นี่ไงนี่โอ้ยมันเผาตัวเองอ่ะโอ้ยโอ้ยไฟปลอม้โอ้ย
โอ้ย โอ ย หนึ่งนะหนึ่งนะนี่อ๋อไม่ต้องยิง
โอ้ยปลอมจัด ยังไงยังไงยังไงโอ้ยไม่โดนไม่โดน
งี้ได้ มาดิมาดิ
ยากโอ้ย
นี่นี่โดนแล้วเรียบร้อยโดนนี่เรียบร้อยนี่มาอุ้ยตบสะบัดกลับได้ด้วยมาดิโอ้ย
โอ้ย เอ้ย สู้ สู้ สู้สู้สุดใจ
มาสุดใจแล้วไงนี่โดนขามไปโอ้ยเดี๋ยว
ยิงยิงยิง ยิงน้ำยิงนะ
แล้วไงแล้วไงเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยติดตัวเอง
อยู่ไหนอะ โอ้ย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 กดผิดกดผิด
นี่
<chuckles>
นี่นี่โดนเรียบร้อยขอยัดขังขอยัดขังขอยัดขัง
เอาโอ้ยโอ้ย โอ้ยยิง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 ออกไปออกไปไป
ขังหมดขังหมดเอ้ยเฮ้ยนี่ก็ยิงละยิงละ
โอ้ยมันเร็วอย่างนั้นนะ
นี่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 โดนขังไปขังไปขังไป
เร็วเร็วเร็วเกินโอ้ยโอ้ย เผาเลยเออ
เอาขังเอาเผาตัวเองเอาสวยดิเจ็บไหมเนี่ยจะตายยังจะตายยังตายยังเร็ว
เอาเผาตัวเองเอาร้อนร้อนร้อน โอ้ย ไม่เจ็บเลยอย่างงี้ไม่เจ็บเลยไม่มีไฟอยู่ไหนอยู่ไหน
เร็ว นี่
โอ้ยเด้งดึงเด้งดึงโอ้ยโอ้ย
นี่ ไปตอนนี้นี่ไงตายยัง
โอ้แข็งมากอือ
นิดเดียวนิดเดียวเอ้ย
อันนี้เรามีข้อได้เปรียบกันอีกอย่างนะคือนี่ลองสังเกตดูเวลากดแท็บนี้เราจะเห็นเป็นเลขนะพลังหมดนี่ก็คือเรากลับเป็นเบนเลยนะ
อ๋อ ก็คือแปลว่าเรากากเกินนะครับแล้วก็จะกลับเป็นคนนะตายได้เลยแกตายก็นี่
ซึ่งแปลว่าตอนนี้ผม100เดียวเท่านั้น 100 เดียวเท่านั้น ไม่
นี่ <laughs> โดน
โอ้ย
โดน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 
30 นี่ไงแบบนี้เบนเรียบร้อยกลับล่างโอ้
เรียบร้อยตายแน่ตายแน่ตายแน่
ย สายยื้อนี่หว่าแข็งแข็งแข็งฮึบ
แล้วประเด็นคือ ไม่แข่งเพราะว่ามันอยู่ข้างในใช่ปะนี่เข้าไปตีไม่ได้ด้วยประเด็นอะไปไปไปยิงกัน
โอ้แล้วคุณพลังเหลือ2,000เลยเหรอเยอะเอ้ย
นี่ ก็ 2,000 2,000 นี่
นี่ก็นี่ฮึดสู้อย่างงี้ฮึดสู้โอ้ยโอ้ย
นี่ นี่โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะอะไรอะ
อย่างงี้ฮึดสู้
นี่เดี๋ยวคือดูไปนะ
อย่างงี้เรียกฮึดเอา
yes เราก็จะตาย
ไม่ไหวเลย
สบายสบายชิวๆนะเดี๋ยวไปเจอกันราวต่อไปกันเลยอ่ะโอเคผมไปต่อกันราวที่3นะครับเมื่อกี้ผมก็ชนะไปแบบชิวๆนั่นเองนะเดี๋ยวไปดูคุณข้าวดีกว่านะคุณข้าวจะได้ตัวอะไรนะครับผม มาไปเริ่มเลยโอเคจนนี้หมุนแบบนี้แล้วก็เป็น
อ่า เป็น บิ๊กชิลหรือเปล่า
โอ้บิ๊กชิวตัวบินบินอีกอะเออเป็นบิ๊กชิวนะครับผม
ชอบตัวบิน
โอเค
ขออนุญาต
ได้อยู่นะมาบิ๊กชิวก็ต้องคือมันกระซอนแล้วป่ะ
โอ้โห
สมมติมันกระซอนแล้วป่ะทีนี้หมุนมาแล้วก็เป็นอุ้ยเบนซอมครับผมก็ได้อยู่แหละเบนซอมนะฮะอ่ะโอเคผมมาตอนต่อนะในเกมนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วโอเคมา
สู้กันก่อน Brainstorm มาแล้ว
แล้วผมเปลี่ยนสถานที่อีกแล้วนะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะแปลงเป็นต่อไอ้เบสตอมมาแปลงแล้วกันนี
อ่า เจ้ากุ้งของเราปู ผมเป็น
่ปูนะโอ้โหนี่
อ่า
เป็นปูมา
ยังไงนะดูใกล้ๆหน่อยดิ
เป็นปูจริงนะครับเอ้า
โอ้ยแปลงผิดตัว
อ่ะโอเคนี่มาแล้วถูกแล้วถูกแล้วโอเคมาพร้อมอย่าพร้อมอย่าไม่เมื่อกี้กดผิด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 
แบบนี้ โอ้ยโอ้ยเอาเลยเหรอ ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะ
กดผิดกดผิดพร้อมแล้วพร้อมแล้วโอเคถ้าพร้อมแล้ว3
โอเคพร้อมแล้วนี่
2 1เริ่มโอเคเดี๋ยวนี้มา
ยังไงก่อนดีเอาบินก่อนเลยละกันไม่รู้ทำอะไรบินเลย
บินไปไหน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 โอ
บินเลย แช่เลย้แข่ง
ย แล้วไงแล้วไงแล้วไง
ตก โอ้ยโอ้ยขออนุญาตหายตัวหายตัวเอ้ย
แล้วไงแล้วไงแล้วไงนี่เอ้า
ตายเลยเหรอ
โอ
แรงเกิน
้ทำไมอ่อนอย่างเงี้ยโดนไปช้อนไปกี่ทีตายแล้วนะครับผม
โอ้โห แรงจริงๆยังไม่ทันได้โชว์ของเลย
ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์อ่อนแอก็แพ้ไป
ชิว อุตส่าห์เป็นโปรโปร
โอเคผมมาต่อกับเราที่4นะครับผมก็เวลาตัดสินแล้วนะดูว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่านะครับผมโอเคเอาเป็นว่า
ถ้าผมแพ้ก็จบถ้าผมชนะก็เล่น Sudden Death
ก็จบ ก็ไปต่อนะครับผม
ก็คือเราตัดสิน
เอาเป็นว่าให้คนแพ้หมุนก่อนนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เหลือฮิวมังกซอโคม่าสโตนแล้วก็กูฟนะครับ
กู แล้วก็ 3ตัวนะครับผมแต่พอแล้วไป let's go โอเคนี่ว่าคุณข้าวนะคุณก็เป็น
ใครได้กูฟมาก็
กูมาหาเลยไอ้เหี้ยกูจริง
โอ้โหมันทำอะไรได้
เอ้า
ไม่จริง
คุณอย่าดูถูกคุณอย่าดูถูกเว้ยกูมันก็มีหัวใจเข้าใจไหมโอเคผมมาตามผมนะโอ้ตัวไหนก็ได้เอามาเหอะนะเอามาเหอะ
โอเคโอเค โอเคพลัง นาทีนี้นะครับตัวไหนก็ได้
โอ้ยตัวนี้เป็นโอ้โหโควาโซของชอบเสื้อดีอย่างนี้นะไม่ธรรมดานะครับผม
แม่
จริงชิวๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยอ่ะโอเคผมมาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นเราสุดท้ายหรือไม่ไม่รู้นะฮะ
โอเคอยากรู้จริงๆเลยรังสีนี่จะยิงผ่านพวกเยลลี่อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า
ช่วยเข้า
รอดู
ก็ต้องลองดูนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวนะโควาโตใช่ไหมปึ๊บ
ดู ใช่นั่นแหละ
ใช่ด้วยนะนี่โคตรเท่นะ
ส่วนผมเป็นกู๊บเหรอ
คุณข้าว กู
กู๊บตัวนี้หนึ่งสองนี่
นี
กู๊บเล่
ดู
ย
นี่เห็นไหมแค่วัดระดับก็นี่คนละ
<laughs>
ระดับแล้วนะอุ้ยแต่คุณมีหน้าน้ำบนหัวเห็นไหม
มันจะยิงโอ้ยนี่มีการบินด้วยใช่
ผมมีจะมีนันเท่นะเว้ยทำไปเล่นไปนะ
การบินไม่แตกนี่ไม่ตายนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าแตกไม่แตกนะคุณพร้อมยัง
<laughs> พร้อม
พร้อมนะ
ไหนอยู่ไหนละ
เดี๋ยวได้พร้อมแล้ว3 2 1เริ่มครับผมโอเคตอนนี้
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยทีนี้
นี่อุ้ย
มันใช้พลังยังไงวะ
อุ้ยอุ้ย
อ้าวยิงไม่เข้าเหรอ
โอ้โอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยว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 
มีเลื้อยมาแบบมีเลื้อยมา
เดี๋ยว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 เกิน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 
เลื้อยมาหาผมเลื้อยมาหาดึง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 
เฮ้ยไม่เกินไปเอ้ย
เฮ้ยบินเลยจะ
เฮ้ย เดี๋ยวได้ไงวะ
เป็นไงธรรมดากูมันก็โกงอย่างนี้แหละ
เดี๋ยว นี่โดนไปดิ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนสายโลเกียแบบนี้สายโลเกียตีกันยากจัด
โดนไปดิ เอ อเอาว่ะมาดิ
แล้วมันลงยังไงอะพี่
นี
เอาลงยังไงเอาลงไม่ได้
่โดนไปดิเอาโดนดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา
โอ้ยจอดไม่เป็นจอดไม่เป็นช่วยด้วย
เอาเรียบร้อยโดนแน่
โอ้ยโอ้ยจอดไม่ได้โอ้ยโอ้ยบิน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 ไม่รู้ไม่รู้มันจอดไม่เป็นตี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 
น่ากลัวน่ากลัวว่ะเอ้ยเดี๋ยว เอาไม่เอาอย่าพี่อย่าไอ้ไม่
ไล่กูเลยไล่ไล่ไล่ยิงไล่
เรื่องผมพยายามยิงกันตอนเนี้ย
โอ้ยใช้พลังไม่เป็นโอ้ย
ยิงหมด เอากลับล่างงี้กลับล่างงี้โดนดิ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 เอ
เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น โอ้ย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  โอ้ย้
ย
โอ้โห
เฮ้ย
เล่นยังไงวะกูเล่นยากจังอะ
เฮ้ย โหดมากตอนนี้นี่เหลือครึ่งหัวใจเองนะ
ครับ โหดไหมถือว่าโหดไหมถือว่าโหดไหม
โหด เหลือครึ่งหัวใจเกือบตายนะก็โอเคแต่ว่าสุดท้ายก็ผมชนะไปเอางี้ดีกว่า
หรอ ผมไหวไหมแบบนี้
ให้แก้มืออีกรอบไหมแต่ว่ารอบเนี้ยมานี่ผมให้คุณนี่เลย
เข้ายังไง
เอา
เอา
ตัวที่ตัวรอบนี้นะฮะเดี๋ยวให้เลือกตัวที่ชอบเลย เอาผมให้คุณเลือกเลยว่าคุณอยากเอาตัวไหนอ่ะ
อันนี้เลือกตัวที่ชอบเหรอ
เอามาเลยแต่ว่าตัวนี้ก็แพ้ผมอยู่ดีนะฮะถือว่าผมชนะไปแล้วไง
<laughs> ผมใช้ให้นี่ได้ไหมระดับเนเธอร์ไลท์
อ่ะโอเคพอไหมพอไหม
พร้อมพร้อมมา
พร้อมแล้วโอเคนะครับผมแปลนะ
ตัวที่ชอบใช่ไหมตัวที่ชอบเหรอ
โอเค เอาละหนึ่งสองสามแป้งปุ๊บ
เริ่ม
โอเคเอาใหม่พอนะหนึ่ง
โอเค
พอนะหนึ่งสองสามแป้งปุ๊บ
นี่ตัวนี้ผมชอบมากโอ้โห
นี่โอ้โห เดี๋ยวนะ
คู่นี้
แปลกๆไงแล้วไง
คุ้นคุ้น โอ้ยโอ้ยขออนุญาตหายตัวหายตัวเอ้ย
แล้วไงแล้วไงแล้วไงนี่เอ้า
ตายเลยเหรอคุณดีคุณดี
เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันอาจจะอยู่ที่ฝีมือคนเล่นไง
โอเคแบบนี้ไม่ได้เตรียมนะครับอ่ะ
โอเคเอาพร้อมยังพร้อมยัง
เล่นกันตรงนี้เลยนะโอเค
พร้อมยังพร้อมนะเดี๋ยวเราไป
คู่นี้คุ้นๆเลยออกมา
แล้วไปแล้วบินหนีแล้ว มาดีมาดีดีคุณดูคุณดู
อ่ะลงมาลงมาดิลงมาตีกันช็อตแบบนี้ช็อต
คุณดูดิ นี่มาดีมาดีช็อตแล้วไงช็อตแล้วไง
แบบนี้ช็อต แบบนี้ช็อต
เดี๋ยว
ช็อตแล้วรู้ไม่รู้เหมือนกัน
ช็อตแล้วไงไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนี่ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันมาดีมาดีนี่โดนดิโดนช็อตแล้วไงโอ้ยเดี๋ยว
ไปก่อนช็อตไปอุ้ย นี่ตีระยะประชิดได้อยู่ช็อตอยู่ยังช็อตอยู่ คู่นี้ยังคุ้นๆคู่นี้ยังคุ้นๆแล้วไงอุ้ยอุ้ยแข็งแข็งแข็ง
ช็อตแล้ว นี่ นี่นี่นี่โดนไปดิโอ้ย
โอ้ยแข็งอ้าวไหนไหนไหน
ลงไปโดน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 แน่โดนแน่
แบบนี้ชิด
นี่นี่นี่มาดีมาดีอึ๊บจุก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 เอ้ยเดี๋
เอ้ยอ๋อไม่รู้ละช็อตไปโอ้โห
ยวมา โดนเอ้ย เห็นปะ
ไม่อ้าว
เห็นปะ มันจะตายก่อนไงคุณตายก่อนไง
อ้าว อ้าว
เห็นปะบอกแล้วมันแบบ
ได้หรือเปล่า เสมอหรือเปล่าแบบนี้
มันอยู่ที่ฝีมือคน
ไม่ใช
โห่เมื่อกี้เกือบแล้วแต่มันว่ะแต่มันจริงนะดุมาก
อย่างนี้เรียกเสมอนะ ได้อยู่ได้อยู่ถือว่า
นะครับเป็นทำเป็นมันจริงนะครับแล้วก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับอาการหมุนวงล้อในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เราสองคนเดี๋ยวไปปะทะกันใน add-on mod ไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะอุ้ยเดี๋ยวอันนี้ผม
นี่เลยอะไรอย่างนี้เลยแล้วกัน
อันนี้น่ากลัวสุดนะครับนะก็โอเคผมได้ตอนนี้ผมก็ไม่ขอตัวลาไปก่อนนะจะชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด
แขนเลย อุ้ยอุ้ย
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยเดี๋ยวครับนะเจอกันนะสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายอ้าว
อื มแหม บายบายแปลงร่างนี่ไงอยู่นี่
หายไปไหนแล้ว